มีฟ้าสวยสวยอ่ามมีโกแล้วนะเลกจี้จมันก็สเปรย์เล่นไปเรื่อยอเล่นเสร็จละสองคนพ <ยะ S 1> ากลับแล้ว มีซิทแพคจริงไม่ดูดิมิลิซาสีิทแพมาีทมา่มีทรีแพคมีทัมมี่อยู่มีปุ่อยู่อ้าวเฮ้ยจำทางกลับไม่ได้ละจะลงจะลงมานี่แล้วบ่อน้ำ

มีความสุขการฉีดสเปรย์ใส eh ่น้องแล้วไปฉีดใส่น้องทำไมหนุ